โลกนี้กำลังจะถึงจุดจบ อากาศมันเป็นพิษในทะเลก็ปนเปื้อน สรรพสัตว์ก็ใกล้จะสูญพันธุ์เศรษฐกิจกำลังจะพังพินาศการศึกษาไม่เคยพอพวกตำรวจก็ฉ้อฉลความฉลาดเป็นที่น่ารังเกียจและความโง่เขลากลับได้รางวัลผู้คนต่างหดหู่มีโทสะพวกเราต่างรับกันไม่ได้เราทนไม่ได้แม้ตัวเองดังนั้นใครๆก็ต้องพึ่งยา เราเดินผ่านกันไปบนท้องถนนพูดจาไร้ความหมายไม่ต่างกับพวกหุ่นยนต์มีแต่คนที่อยากดังมีชื่อเสียงมากกว่าใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมุ่งมั่นเพราะว่า ความดังมันสำคัญกว่าความถูกต้อง เรตติ้งมันสำคัญกว่าข้อเท็จจริงรัฐบาลสร้างเรือนจำมากกว่าที่จะสร้างโรงเรียนมันง่ายที่จะหาบิ๊กแม็กมากกว่าผลแอปเปิลและถ้าหาแอปเปิลได้มันก็ถูกแปลงพันธุกรรมจนไม่เหลือประธานาธิบดีหลอกเรานักการเมืองก็โป้ปดสีผิวยังเป็นปัญหาเรื่องศาสนาก็ไม่ต่างพระเจ้าของนายไม่มีแต่พระเจ้าฉันอยู่และเขาก็รักทุกคน แต่ถ้านายไม่เห็นด้วยฉันจะ ฆ่านายซะ หรือไม่ก็เถียงจนตายไปข้างหนึ่ง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเพลงทางวิทยุมีแต่เรื่องเซ็กส์เด็กๆไม่เล่นไล่จับแต่เล่นสื่อลามกในวิดีโอคนทั่วไปนั่งดูทีวีวันละห้าชั่วโมงและความรุนแรงในทีวีก็มากมายกว่าแต่ก่อนเทคโนโลยีให้ทุกอย่างที่พวกเรานั้นต้องการและในขณะเดียวกันมันก็ขโมยทุกอย่างที่เรานั้นต้องการไปด้วย ศักดิ์ศรีกลายเป็นเรื่องสำคัญแต่ความเป็นคนกลับสำคัญไม่เท่าทุกๆคนรู้ในทุกๆเรื่องทุกๆคนต่างไปในทุกทีไม่สนบางคนไม่ก็โทษใครสักคนไม่มีความเป็นคนเหลือกันอีกแล้วมีแต่มนุษย์ชาติชั่วกับมนุษย์รอเป็นชาติอีกมากแต่ไม่ค่อยมีมนุษยชาติ เงินยังเป็นต้นเหตุของความชั่วแต่เราก็บอกลูกๆว่าอย่าเรียนสายนั้นเพราะเงินที่ได้มันไม่มีทางพอความดีจะเกิดเมื่อแลกมาด้วยผลกำไรที่มากพอวิดีโอความซวยของคนอื่นถูกส่งต่อมากมายเราหัวเราะเยาะและส่งต่อให้เพื่อนเพื่อขำไปกับเราคนต้นแบบในวันนี้ถ้าเป็นหกสิบปีก่อนคงเป็นคนที่เขาว่าอย่าไปทำตามอย่างมีรัฐที่ยอมให้คนหมิ่นกันได้ถูกกฎหมายเพราะว่าพวกเขาเกิดมาในแบบนั้น บริษัทลงเงินไปเป็นล้านๆจ้างคนเก่งมาทำให้เด็กเล็กๆรู้สึกว่าพวกแกต้องแต่งหน้าเพื่อให้หน้ามองจนความมั่นใจของตัวเองไม่มีเหลือเพราะยังไงพวกเธอก็ไม่มีทางสวยพอในความสวยที่ถูกตีตราเอาไว้ พวกองค์กรบอกให้เราซื้อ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 นี่ซื้อนั่นคุณต้องได้มาคุณต้องเหมือนกันมีสิ่งนี้จะมีความสุขแต่ มันมีอยู่ได้แค่ไม่นาน แล้วเราจะทำอะไรได้ในความโกลาหลและบ้าบอในตอนนี้กันล่ะอะไรคือทางออก เรายังรักได้ แต่ไม่ใช่รักในเพลงโปรดที่ได้ยินทางวิทยุผมหมายถึงรักแท้รักจริงรักไร้ขอบเขตคุณรักได้รักกันและกันนับตั้งแต่ตอนตื่นยาวนานไปจนถึงตอนนอนแสดงความปราณีออกมาเพราะนั่นมาส่งต่อกันได้และยังใส่จิตใจไปในทุกๆการกระทำได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีแสดงความเห็นใจให้มากอีกสักหน่อยเรายังให้อภัยกันเพราะอีกสามร้อยปีจากนี้ความแค้นที่คุณเก็บไว้ที่มีต่อเพื่อนต่อแม่คุณพ่อคุณมันคุ้มกันหรือเปล่าแทนที่จะเปลี่ยนคนอื่นเราเปลี่ยนตัวเองได้แล้วเปลี่ยนใจของเราเราได้แต่คำโกหกล้างสมองจากเหล่าผู้นำและคนที่เราเชื่อจนเราจำเพื่อนพ้องพี่น้องเราไม่ได้กลายเป็นความโกรธความเกลียดและความโหดร้ายแต่ด้วยความรักเรารับมือความโกรธด้วยความเห็นใจความเกลียดด้วยความปราณี